รีวิวรถหนึ่งนาทีโดยรถบ้านสุขุมวิท วันนี้ขอเสนอ Toyota Vigo รถวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า ดีเซล Smart Cab ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ติดตั้ง Max Cylinder เรียบร้อยแล้ว ทรงสวยมากนะครับคันนี้ เงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน ก็สามารถซื้อได้นะครับ อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับ คุยกันก่อน ทุกอาชีพครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์ จัดได้ทุกเคส ห้องเครื่องสวยงามมากครับ ไม่เคยชนเลย เครื่องแน่น ๆ ภายในตัวนี้สวยนะครับผม เป็นเบาะหนังสีเทา กระจกไฟฟ้า กระจกปรับข้างไฟฟ้า สวยครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ